เราจะมาอัปเดตกันนะคะหญ้าซิกแนลนะคะ ครบ1 เดือนเป็นอย่างไรที่ถาวรวัฒนานนท์ฟาร์มนะคะ นี่นะคะด้านหลังเนี่ยค่ะ จะเป็นหญ้าซิกแนลนะคะ ครบ1 เดือนในวันที่ 10 เดือน 10 นะคะ จากที่เราหว่านเมื่อวันที่ 10 เดือน 9 นะคะ อันนี้มีผู้ติดตามบอกว่าขออัปเดตนะคะ เมื่อครบ1 เดือนจะเป็นเช่นไร นี่นะคะ สูงประมาณ 20-30 เซนนะคะได้ นี่ค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อีกสัก1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็สามารถตัดไปเป็นอาหารให้กับวัวได้แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อีกสัก2 อาทิตย์ก็สามารถตัดให้วัวได้นะคะ